สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศในสวนบัวนะจ๊ะ ท่ามกลางเสียงสายฝนตกปล่อยๆ เปาะแปะเปาะแปะนะคะ เรามาชมสวนบัวที่มีหลากสีบัวสีขาว บัวสีม่วง มีบัวสีส้มสีแดงนะคะ มีหลายๆสายพันธุ์นะคะ ตรงนี้จะเป็นบ่อหน้าบ้านของเพื่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังเพาะพันธุ์สายบัวให้ครบทุกสายพันธุ์นะคะ มีมากมายหลายสายพันธุ์ เพื่อจำหน่ายออนไลน์ในอนาคตนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อผ่านป้าอ้อยมาได้นะจ๊ะ ดูนะคะบรรยากาศบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เป็นบรรยากาศที่แสนโรแมนติกมาก น่านั่งจิบน้ำชากาแฟนะคะ เราวันนี้นะคะ มากับเพื่อนๆมานั่งกินเม็ดบัวกัน บัวเนี้ยเก็บสดๆตอนเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ เก็บมาสดๆ เราก็จะมานั่งแกะกินไปคุยกันไป โอ้โห ได้บรรยากาศมากค่ะ กินเป็นเป็นถุงใหญ่ๆนะคะ เพลินเลย <laughs> ทีนี้พูดถึงสรรพคุณของเม็ดบัวนะคะ เม็ดบัวเนี่ยจะมีสรรพคุณมากมายน่าอัศจรรย์ใจอย่างมากเลย เม็ดบัวจะอุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน อี นะคะ มีโปรตีนสูง เป็นส่วนประกอบถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เชียวนะคะ มีเกลือแร่ มีฟอสฟอรัส นอกจากนี้เม็ดบัวยังมีสรรพคุณบำรุงสมอง บำรุงหัวใจ ใครหัวใจเดาะมากินเม็ดบัวนะจ๊ะ บำรุงประสาท ป้องกัน เอ่อ มะเร็งตับด้วยนะคะ บำรุงไต ช่วยรักษาอาการท้องร่วง และบิดเรื้อรังด้วยนะคะ สรรพคุณมากมายเลยค่ะ เราทุกคนมาหันมากินเม็ดบัวกันนะคะ ยิ่งหน้านี้นะคะ เป็นหน้าฝน บัวจะอิ่มเอิบ อุดมสมบูรณ์ เม็ดบัวจะใหญ่ และก็หวาน รสชาติหวานมากเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีจ้า